ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ 21 เดือนเมษายนปี 2022 นะครับเมื่อเช้านี้ทหารมินอ่องหล่ายใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าไปถล่มในพื้นที่ภาคสกายในช่วงเวลาบ่าย 2:50 นาทีนะครับทั้งๆไม่มีการสู้รบกันเกิดขึ้น ทหารมินอ่องหล่ายใช้เฮลิคอปเตอร์2ลำด้วยกันนะครับ Mi-35P กับ Mi-17P นะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆได้รับบาดเจ็บล้มตายกันจำนวนมากนะครับในช่วงเวลา 3 โมงของวันนี้นะครับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองตันเซหรือหมู่บ้านตะลิดนะครับต้องอพยพหนีออกจากพื้นที่เนื่องจากว่ามีฐานทัพทหารมินอ่องหล่ายอยู่เนินดอยนะครับใกล้ๆกับหมู่บ้านตะลิดนะครับ ทำให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงฐานทหารมินอ่องหล่ายต้องอพยพหนีออกจากพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าทหารมินอ่องหล่ายเสริมกองกำลังเข้ามาทางเครื่องบินนะครับขนทหารเข้ามาประมาณ 40 หรือ 50 กว่านายนะครับที่เข้ามาสมทบทัพตัวเองที่อยู่ในพื้นที่ภาคสกายนะครับใช้เฮลิคอปเตอร์2ลำยิงจรดลงใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนประมาณ 30 กว่านาทีนะครับมีไฟไหม้เกิดขึ้นในพื้นที่ก็อาจจะป้องกันการโจมตีนะครับที่เสริมกองกำลังเข้ามาแล้วยิงจรดลงใส่หมู่บ้านต่างๆนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับฐานทหารมินอ่องหล่ายนะครับมีกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ได้ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวในท้องถิ่นไม่มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับแต่ทหารมินอ่องหล่ายยิงจรดลงใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภาคสกายนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนเด็กเล็กแดงบาดเจ็บล้มตายกันจำนวนมากนะครับแล้วมีไฟไหม้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเกือบ50หลังคาเรือด้วยกันนะครับก็มีภาพวิดีโออยู่นะครับแต่ไม่สามารถเอาให้พี่น้องดูได้นะครับเนื่องจากว่ามีไฟไหม้เกิดขึ้นนะครับพี่น้องชาวบ้านอพยพหนีออกจากพื้นที่ในช่วงเวลา 3 โมงของวันนี้นะครับในพื้นที่ภาคสกายทหารมินอ่องหล่ายยังทำร้ายพี่น้องประชาชนอยู่นะครับ เราไปต่อกันในพื้นที่ลัดกยาเมื่อวานนี้มีการปะทะกันอย่างหนักนะครับในช่วงเวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 20 เดือนเมษายนนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ร่วมกับทหาร KNDF นะครับเข้าโจมตีทหารมินอ่องหล่ายที่อยู่ในฐานนะครับมีประมาณ 60 กว่านายด้วยกันนะครับในช่วงเวลา 6 โมงเช้า มีฝนตกอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับทหารมินอองไลน์อาจจะนอนอยู่ในฐานนะครับยังไม่ตื่นในช่วงเวลา 6 โมงหลังจากนั้นมีการยิงกันไปมานะครับทำให้ทหารมินอองไลน์ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับร่วมกับทหาร KNDF ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเช่นกันนะครับแต่ยังไม่ทราบว่ากี่นายด้วยกันที่อยู่ในพื้นที่นะครับเนื่องจากว่ามีการปะทะกันอย่างหนักนะครับประมาณ2ชั่วโมงด้วยกันทำให้ทหารมินอองไลน์ที่อยู่ในฐานต้องวิ่งหนีออกจากพื้นที่นะครับเนื่องจากว่ากลุ่มปกป้องประชาชนใช้ RPG เข้าถล่มใส่ฐานทหารมินอองไลน์นะครับที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับหมู่บ้านบาลีหรือลัดกยานะครับฐานตรงนี้ทหารมินอองไลน์ชอบใช้ปืนใหญ่ยิงไปทุกที่ทุกทางนะครับที่ในลัดกยา หลังจากมีการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณ2ชั่วโมงทหารมินอองไลน์ที่ตั้งฐานอยู่ใกล้ๆกับเขตเมืองลอยก่อก็ใช้ปืนใหญ่ยิงเข้ามาช่วยพวกพ้องตัวเองนะครับมีพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่มีการได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าทหารมินอองไลน์ยิงปืนใหญ่ไปทุกที่ทุกทางนะครับไม่รู้ว่ากลุ่มปกป้องประชาชนอยู่ตรงไหนนะครับก็เลยยิงปืนใหญ่ไปทุกที่ทุกทางนะครับแล้วไปตกใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับพื้นที่นี้เคยมีการปะทะกันเกิดขึ้นหลายครั้งด้วยกันนะครับก็ทำให้ทหารมินอองไลน์เสียชีวิตอยู่บ่อยครั้งนะครับก็ยังมาตั้งฐานอยู่ในพื้นที่นะครับทหารมินอองไลน์แอบเสริมกองกำลังเข้ามาอยู่ทุกวันนะครับใช้เฮลิคอปเตอร์หรือเดินเท้าเข้ามาในพื้นที่เพื่อเสริมกองกำลังในพื้นที่นะครับใช้เฮลิคอปเตอร์เอาอาหารการกินมาสมทบทัพตัวเองนะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายจุดด้วยกันนะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆบาดเจ็บล้มตายกันอยู่ทุกวันนะครับทหารมินอองไลน์ก็สั่งลูกน้องเสริมกองกำลังเข้าไปอยู่ทุกวันนะครับทางพี่น้องประชาชนหรือพี่น้องชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายกันอยู่ทุกวันนะครับก็ยังเสริมกองกำลังหรือเอาปืนใหญ่หรือรถถังเข้าไปในพื้นที่เพื่อเข้าไปทำร้ายพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับพยายามจะขับไล่ให้พี่น้องประชาชนออกไปจากหมู่บ้านนะครับเพื่อไม่ให้สนับสนุนกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับทหารมินอองไลน์เริ่มจากเข้าไปกวาดล้างกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับแต่สุดท้ายก็โดนสวนกลับนะครับสู้กับกลุ่มน้องๆเยาวชนไม่ได้ก็ใช้ปืนใหญ่ทำร้ายพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะยานะครับ เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับกองกำลังปกป้องแห่งชาติ KNDO ที่อยู่ในพื้นที่นะครับได้ออกมาประกาศให้ทหารมินอ่องหล่ายถอนทัพฐานวินตาปานหรือฐานเลเกนะครับมีอยู่2ฐานด้วยกันที่อยู่ใกล้ๆกับกองพลที่1 KNU นะครับทหารมินอ่องหล่ายที่อยู่ในฐานนะครับชอบทำร้ายพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วจับกุมผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆหรือจับผู้ยิงไปขืนใจด้วยนะครับมีอยู่2ฐานที่อยู่ใกล้ๆกับกองพลที่1นะครับทหาร KNDO นะครับได้ออกมาประกาศขีดเส้นตายให้กับทหารมินอ่องหล่ายให้ถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่ภายในวันที่ 23 เดือนเมษายนให้ออกไปก่อน 6 โมงเย็นวันที่ 23 เดือนนี้นะครับถ้าไม่ออกไปก็จะมีการเปิดศึกอย่างหนักนะครับเพื่อจะขับไล่ทหารมินอ่องหล่ายให้ออกไปจากพื้นที่นะครับสองฐานนี้ชอบทำร้ายพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับที่ผ่านมาใช้ปืนใหญ่ปืนเล็กนะครับแล้วยิงใส่พี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับตอนนี้ทหาร KNDO ได้ออกมาขีดเส้นตายให้ทหารมินอ่องหล่ายถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับภายในวันที่ 23 เดือนเมษายนก่อน 6 โมงเย็นถ้าไม่ออกไปหรือจะเข้าไปโจมตีหรือจับกุมทหารมินอ่องหล่ายจะไม่ปล่อยตัวอย่างที่ผ่านมานะครับถ้าไม่ยอมออกไปจากพื้นที่ที่ผ่านมาก็ใช้ปืนใหญ่ปืนเล็กยิงพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่ต่างๆทหารมินอ่องหล่ายเริ่มจะกังวลกันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีการซุ่มโจมตีอยู่ทุกที่ทุกรัฐด้วยกันนะครับตอนนี้มินอ่องหล่ายก็ยังสั่งลูกน้องเสริมกองกำลังเข้าไปอยู่ทุกที่ทุกรัฐนะครับยังไงก็ค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่ส่งค่า